สุขสำบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีป้า
สบายดีพี่น้องถือมีดได้นี่บ่ย่านบ่สิไปตัดผักให้ป้าเมาลงวัดนี่
สุขสบายดี
เพิ่นมาเฮือนป้าทอง
ป่ะ
ไปตัดผักก่อน
สุขสบายดี ท่านผู้ชมผู้อยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าภายในประเทศลาวเฮา อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน คลิปนี้ป้าเมาจะพาเบิ่งพาชม พาเบิ่งพาชม ครอบครัวป้าทองเนาะมาเฮือนป้าทอง มาเบิ่งผักมีผักหยังแหน่มักถั่วเป็นละบ่ สิได้ซื้อซอยเพิ่นเนาะสิได้ซื้อแล้วก็เอาลงไปวัด แล้วคลิปนี้ก็สิพาเบิ่งพาชมไปเที่ยวงานเมื่อคืนนี่นำ ไปเที่ยวกับจานขีดแล้วก็สาวจ่อยไปสามคนเนาะเพราะว่า หมู่ไปก่อนเบิด ไปพ้อกันอยู่ในงานผู้ พาเพิ่นไปยืดเส้นยืดสายเปิดหูเปิดตา เมื่อคืนนี่เนาะกับ ก็ม่วนอยู่เนาะม่วนกะ ม่วนกับพ่อปานนั่นแล้วเนาะป้าเมาอายุหลายแล้วมันก็บ่คือแต่งแต่ อายุเศร้าปีเศร้ากว่าปีแล้วเนาะ อันนี้มันก็เลขเลขสี่เลย <laughs> ไปไปเบิ่งไปชมทาง สวนป้าทองเนาะ ปลดปล่อยปลดปล่อยว่าซะ สุขสบายดีเด้อ เอฟ ซี โอ้ย เปลี่ยนวงเปลี่ยนวงจากลำเรื่องมา มามาวงดนตรีเนาะบัดนี้เนาะ เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ป้าจอยมาเปิดหูเปิดตายืดเส้นยืดสาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังจากที่เบิ่งบรรยากาศตอนไปบุญเมื่อคืนเนี่ยเนาะ สาวจ่อยจานขีดสาวสาวแพง เบิดคู่คนนั่นแหละเนาะแต่ว่ามันบ่สะดวกที่จะถ่ายบันได ยันมันผิดลิขสิทธิ์ มันเป็นเพลงไทยเพิ่นเปิดเนาะ เป็นเพลงที่เข้าเจ้า ที่เข้าเจ้า หักษาลิขสิทธิ์นะนะเนาะมันก็ถ่ายบ่ได้แล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศในหนึ่ง ให้เบิ่งให้ส้ม แล้วก็มาส้มทั้ง
เก็บหมดถั่ว
งามเนาะ งามเนาะผักกาดนี่
งามแล้วบ่ได้สีร่วมสียาจะเขียอะไรจะเป็นปองยามันธรรมศาสตร์
มักถั่วมันก็ขั้นแม่นอันน่ะก็สิพอได้อยู่ปะ
เออ
หาเล่มเอาได้อยู่ดอก
ได้อีดอกสามพอตำ
แม่นเอาซะ
ตัดพักแล้วจังสิเก็บ
เอาสำตำ
สามตำมื้อน่ะก็ยังได้โจมหนึ่ง
ป้าเขาก็ประมาณแต่ละมื้อลังเถื่อเจ๊ผู้เล็กผู้น้อยเอาไปตื่มกันได้ปะ บ่หาแต่ลายดอกสำกำหนึ่ง กำเจ้าคายน่ะบางบางบางเฮือนเขาก็ได้ เอาไปตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะผู้เล็กผู้น้อย ชาวบ้านเพิ่นกระทานนำกับข้าวกับปลากะ มีผักกระทานผักผู้ละกำละใด กำสองกำก็ว่าไป อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อละไม้เนาะเพิ่นให้ เงินป้าเม้ามาให้มาซื้อซอยให้ซื้อผักซอยทยอย ทยอยซื้อเนาะสิได้ มีกำลังใจปลูกผักได้ปลาทองกันเนาะ
ปลูกแต่ว่าปีบ่มีผู้ซื้อ
แล้วก็ยังสิได้
บ่มีกำลังใจปลูกแล้วแต่ว่าปี
แมน
บ่ได้ขาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์เฮาก็สิเอาไปอัน ลงวัดเนาะสิได้กินหลายคน ผักกาดได้สวดกระซาม สิเอาไปคั่นสมผักเนาะ หมกถั่วปลอดสารพิษ
ยมยาบ่เคยเพาะบ่บ่เคยมีหยังจักเถื่อ
ดีแล้วมันจังบ่มีพิษมีภัยเนาะ กินแบบธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์
เอาไปกินส่วนร่วมอยู่วัดเนาะเพราะว่าเพิ่นสร้างศาลาโรงธรรม กับแผ่พายยายกวงเลยเด้อเนาะผู้ท่านใดอยาก โมทนาทานทั้งน้ำดื่มหรือว่าอาหารการกิน อาหารแห้งเนาะ หรือว่าอาหารสด ก็อิงตามศรัทธาของแต่ละคน อิงตามความสะดวก ว่าซั่นซะ ทั้งเว้าทั้งกินเนาะเป็นหยกเป็นหยกจะแม่นสะอาด แกหิวมาแต่ใส่ <laughs> เห็นของกินแล้วมันเป็นแบบนี้แหละอดบ่ได้ อืม น้ำกินป้าเม้าซื้อโมทนาไปแล้วเนาะเศร้ากระตุก แต่ว่าเพิ่นทยอยเอามาให้
ตุกใหญ่นะบ่ประมาณ
ตุกใหญ่ถ้าเบิดจัง มีผู้ใหญ่หรือว่าเอื้อยอ้ายใจดีใจบุญเนาะเพิ่นอยากซอย ป้าเม้าก็สิ แดน ต่อเลย ของป้าเม้าเบิดแล้วก็ต่อเลยเนาะน้ำผู้ใดสิเอาเนาะ ผู้ใดสิซื้อบริจาค ทาน ซื้อให้นี่ล่ะ เอาภาษาบ้านๆก็ซื้อให้กันกินเอาภาษาน่ะก็ทานเนาะ
เขาวัดเขาว่า
อันเดียวกันนั่นแหละให้กับทาน
ให้กับท่านกันเดียวกันสร้างวัด
แมน
สร้างบุญกับแมน
เอาไว้ก็อันเดียวกัน
ถวายกันเดียวทำบุญกับแมน
แต่ว่าคนละซับซื่อ เก็บมาเป็นที่เก็บห้อยมีผักกาดหมักทั่ว หมักทั่วก็เลือเฟื่อละบักหลายๆกินบ่เบิดดอก ยันกินอยู่สองมื้อผู้กะเบิ่ง มักกล้วยแน่มักเขือเนาะ มักเขือนี่ซื้อน้ำป้า
เศร้าบาท
<laughs>
ซื้อน้ำปลาลองเศร้าบาท
เบิ่งแน่พี่น้องเศร้าบาทเกินไปว่ะ
เศร้าบาท
ถุงบากใหญ่ บ้านเฮาก็โมทนาทานคือกันมีหยังก็ขึ้นมาหาเอาเนาะ แม่ครัวเพิ่น แต่ คันแม่ครัวโบมาเฮาก็
มะกล้วยกับพันซุก
มีเวลาก็เก็บลงไป
กำลังเลี้ยงมะกล้วยกันยังพันได้ซุก
มาสิให้ป้า
ยังลายอยู่เอา ปลาถั่วได้หายเบิ่ลอยนี่บ่นี่
ให้เบิดร้อยโลด
คือดีใจแถวดิมได้ใบลอยเลย
ทั้งกล้วยทั้งอันนะ
<laughs> เอาสบายด
ทั้งกล้วยทั้งี
ขอบมาขอบใจเด้
ผักกาดทั้งหมักถั่วของป้าทองเนาะให้เพิ่นร้อยหนึ่ง
อ
มะกล้วยหอมเบิ่งสิกินมันก็อยากอีเลย
<laughs> เขาเขาเขาบักทั่วก็กินบักทั่ว
อ่า บอกกินข้าวบ่กินข้าวแบบ กินข้าวอันเป่าเมื่อเช้านี่ กินข้าวเป่ากินข้าวบ่มีกับ มันเลยอยากเลยเลย ทั้งเอื้อยละไม้เพิ่นให้เงินมาเนาะซื้อผักซื้อ เป็นกับข้าวนี่แหละเนาะลงประกอบส่วนอยู่ในวัดว่าอาราม
มะเขือก็ได้งามแต่แถวมะเขือก็ได้
ให้กินส่วนร่วมหลายๆคนเบิดหมู่บ้านเฮา เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดเนาะว่าสิคนสิหลายปานใดมื้อนี่ มัวแต่ไปเต้นจักว่า บ่มาซะบ่จักวัยรุ่นเมื่อคืนนี่
อยู่นอนบ่ไปบุญ
โอ้ยก็บ่ได้อันเดิกดื่นปานใดดอก พากันไปเล่นพอหอมปากหอมคอแล้วก็มา เบิดเบิดเบิดเป๊ปซี่อันสี่ขวดเป๊ปซี่ขวดหน่อยนะ <laughs> ไปเที่ยว บ่ได้อัน บ่ได้กินแนวมึนเมาดอกกินเป๊ปซี่
น้อง
<laughs>
เฮาท้องเฮากับเจ้า
ป้าเมามาฮอดเฮือนแล้วเนาะหิวอีลุงพุงปัวมา มักถั่วก็ได้อยู่สี่กรัมเนาะ ได้อยู่สี่สิบบาท แต่ว่าทั้งเบิดป้าเมาซื้อนี่ ตั้งว่าให้เพิ่นนำเนาะ คันแม่นซื้อก็สิประมาณ เบิ่งมันทั้งกล้วยนำหั้นนะ กล้วยนี่เพิ่นว่าให้ป้าเมาเนาะเนาะอันเว้ารายละเอียดสู่ฟัง เพิ่นว่าให้ป้าเมาป้าเมาก็เลยว่าเออ อาญาซะให้เพิ่นเลยซะเนาะให้เพิ่นร้อยบาทให้ป้าทองร้อยบาท ทั้งพักนี่ก็ ประมาณหากำเนาะป้าเมากำกำเบิ่ง ก็เป็นเก้าสิบบาทเพิ่นแหละเนาะกำละสิบบาทนะ แล้วก็ทั้ง ทั้งอันซื้อมะเขือนี่เศร้าบาทคนละเจ้าเนาะอันนี้ซื้อน้ำปลาลอง สวนใกล้ๆกันนั่นแหละเนาะที่ทยอยซื้อเนาะ ทั้งเบิดก็ซื้อมื้อนี้เบิด ร้อยเศร้าบาทเนาะแต่ว่ามะกล้วยนี่ป้าเมาสิเอาไว้ เอาไว้กินเนาะก็สิแบ่งให้แม่ใหญ่นำ มันบ่ทันสุกสุกเป็นบางหน่วย ก็สิเอาลงไปแต่มะเขือผักกาด มะถั่วเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อละไม้เด้อขอให้บุญรักษาเด้อเอื้อเด้อ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มซองป้าเมา ก็จงอนุโมทนาความดีความงามของเอื้อยแล้วก็ของแต่ละท่านที่ว่า เห็นผ่านช่องของป้าเมานี่แหละเนาะอนุโมทนาบุญนำกันเบิดสุขุสุขคน มาหอดแล้ว มาถึงแล้วจ้า มาหอดจอดถึงแล้ว
สบายดีเนาะ
ทำอะไรหรือ
อยากเขียนพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้แนวกินกับบ่หลายมื้อนี้นะ
อุ้ม ยังกินบะลายบ่
มีแต่บะฮุงกับ
<laughs> คือปูสาดน้อยแท้มื้อนี้
มันคนโบราณก็เลยพูดหน่อย
โอ้ยปูอีกนะกว่าเห็นว่ากะ จะเป็นเพิ่นอยากอบอุ่นนั่งแย่กันโว้ยแม่ครัวก็ได้นี่ปะ
ได้แต่ขี้เกียจ
ขอขอบมกขอบใจได้หลายๆเด้อพี่น้อง
จ้า
มีมักถั่ว
ไปซื้อ ไปซื้อน้ำปลาลองมะเขือน่ะ
กับมะเขือแล้วก็
อันน่ะซื้อน้ำปลาทอง
กับผัก
สีอ้อมเขียดบ่
โดย
อ้อมเขียดแล้วก็
ตำมะฮุงตำมะถั่ว
เนาะ
เมียนมะเขือนำบ่ แม่นมะเขือบ่
เออเนี่ยซุปมะเขือ ซุปใส่ปลาทูแซ่บได้
ได้หักประตูหมดเลย
เบิดจงไปเอาน้ำซอแพงเบิดสิเฮาสิโทรเบิ่งเด้อ
เด้สะแพง
ไป เออ ได้มะเขือลงไปเนาะบัดนี้ อยากได้ปลาทู เอาปลาทูก่อน เอาจะครึ่งโลปลาทูกันเนาะเอาไปไปอ่อมบ่บ่แม่น <laughs> เอาไปสูบใส่มะเขือโอ้ยว่า ละเมอน้ำอ่อมเขียดข้าเจ้าเลย จะเป็นสะ น้องบุ้มไปโรงเรียนบ่ โอ้ แถวแพงอยู่หลังคาผมมาเอารถว่าสั่น ปลาทูครึ่งโลหรือว่าครึ่งโลเนาะ คลิปนี้ก็ชมยาวแล้วเนาะป้าเมาจะขอจบคลิปไว้ เพียงสมิก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปอีกต่อไปอีกเนาะ ขอให้ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม ทั้งทานยิ่งทานทรายพี่ป่านาอาเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้มีแต่ความสมหวังเด้อ มาแล้วค่ะ อ่ะ มาแล้วค่ะ
ขอบคุณขอบใจ ขอบคุณขอบคุณอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อ่ะทางนี้
ร่ำรวยร่ำรวยเร็ว
ขักปัญญังเลยเนาะฮะ ได้ได้สูบใส่มะเขือมันแซ่บแท้ใด
กันหมดแล้ว
เนี่ยอันใด ผักแพรวบ่ เนี่ยเมื่อเอาอยู่เฮือนมีอยู่เพราะว่าจักชีว่าเอาให้ยังเฮือนตัวเองมีก็ <laughs> พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดีสบายดี